สำหรับบ้านที่จะพาท่านผู้ชมเข้ามาดูในวันนี้ จะมีขนาดเนื้อที่ หกสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ บรรยากาศภายในโครงการค่อนข้างร่มรื่น เงียบสงบ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำและสวนหย่อมภายในโครงการให้ด้วยนะครับ ซึ่งค่าส่วนกลางเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะครับ มีพื้นที่รอบบ้านค่อนข้างมาก และในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ ถัดมาทางซ้ายมือ ก็จะเป็นพื้นที่ข้างบ้าน ท่านผู้ชมสามารถที่จะจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้นะครับ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ และจะมีห้องครัวขนาดใหญ่ มีเคาน์เตอร์ครัว built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพภายในค่อนข้างดีนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องซ่อมแซมอะไรเลยนะครับ เจ้าของบ้านตั้งใจขายบ้านหลังนี้ เนื่องจากปัจจุบันทางเจ้าของบ้านจำเป็นต้องขยับขยายครอบครัวนะครับ จึงไปซื้อบ้านหลังใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และได้ย้ายออกไปพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันบ้านหลังนี้จึงไม่มีผู้อยู่อาศัยนะครับ ทางเจ้าของบ้านไม่อยากให้บ้านทรุดโทรม จึงต้องการขายให้ในราคาที่ถูกมากนะครับ หรือใครที่กำลังมองหาบ้านเช่านะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรายินดีให้เช่าในอัตราเดือนละ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ